วันนี้นะครับก็มีลูกค้านะครับมาหาซื้อชุดเครื่องเสียงไปใช้งานครับวันนี้ผมเห็นออกสองชุดนะครับส่วนจะเป็นชุดอะไรบ้างตามผมมาดูเลยครับ
เช็คเช็คเช็คสวัสดีครับ
น้องสิบ่ให้สมองพี่สิพาไปเที่ยวให้น้องคนเดียวพา
งานเปิดตัวตู้วิว่า เจ็ดหนึ่งสอง ดี ที่ยิ่งใหญ่มาก ๆ จัดขึ้นวันอาทิตย์ที่ สิบ กันยายนนะคะ ตั้งแต่เวลาเที่ยงเป็นต้นไปที่ Hippo Audio Outlet จังหวัดร้อยเอ็ด ทุกท่านมีสิทธิ์ร่วมลุ้นรับตู้วิว่า เจ็ดหนึ่งสอง ดี เจ็ดหนึ่งห้า ดี และ เจ็ดหนึ่งแปด ดี ไม่พอของรางวัลในงานอื่น ๆ อีกเพียบตลอดทั้งงานลงทะเบียนกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ได้รับของรางวัลฟรี ๆ จาก วี แอล Audio ไม่พอนะ ยังจะได้รับความรู้ดี ๆ นะคะ อยากให้ลงทะเบียนแล้วมาร่วมงานกันเยอะ ๆ แล้วมาเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมร้าน Hippo Audio นะครับกับบรรยากาศนะครับช่วงยามเช้านะครับวันนี้นะครับก็มีลูกค้านะครับมาหาซื้อชุดเครื่องเสียงไปใช้งานครับวันนี้ผมเห็นออกสองชุดนะครับส่วนจะเป็นชุดอะไรบ้างตามผมมาดูเลยครับวันนี้เราก็เห็นเป็นชุดโปรโมชั่นนะครับอยู่สองชุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดนะครับเป็นชุดสองสองนะครับเป็นชุดตู้อ่า sub ตัวนี้จะเป็นขนาดสิบสองนิ้วนะครับเสียงกลางเป็นอ่าตู้คอลัมน์ของพี่ใหม่นะครับตัวนี้เป็นคอลัมน์แปดดอกนะครับส่วน sub ก็เป็นสิบสองส่วนขุมพลังนะครับก็คือ power mix เนาะใช้เป็นของ MyNPE นะครับ จี ที สี่สองศูนย์ นะครับอ่าเป็น จี ที สี่สองศูนย์ ก็อย่างที่เห็นนะครับอันนี้เป็นชุดนะครับอันนี้เป็นชุดปาร์ตี้ฟินทุกบ้านนะครับชุดปาร์ตี้ฟินทุกบ้านตัวนี้ราคาหนึ่งชุดเนาะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับถ้าท่านไหนนะครับดูคลิปนี้นะสนจิตสนใจนะครับชุดโปรโมชั่นตัวนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามที่ร้าน Hippo Audio ได้ครับผม
จุดจุดจุดฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คเช็คสวัสดีครับ ทดสอบทดสอบ test test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ส่วนชุดต่อมานะครับชุดต่อมาเป็นชุดสองคูณสองเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็นชุดโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับราคาชุดนี้นะครับชุดนี้ชื่อชุดอะไรครับเจ้าพายุนะครับเป็นชุดเจ้าพายุนะอันนี้คือลูกค้าอาจารย์นะครับมาซื้อชุดเครื่องเสียงมาใช้งานเป็นชุดสองคูณสองนะครับชุดนี้ก็ประกอบด้วยนะตู้ sub สิบห้านิ้วนะครับแล้วก็เสียงกลางเป็นตู้ บี เจ นะครับ Power Amp ก็ใช้เป็น ดี สี่ศูนย์ศูนย์สอง นะครับหนึ่งแท่นแล้วก็มิกเซอร์ก็จะเป็นของเคปล่ามินิสี่สิบนะครับพร้อมสายสัญญาณพร้อม rack นะครับเสร็จๆนะครับชุดนี้ก็
เด้อไปน้ำพี่บอละน้อง ไปน้ำพี่บอละน้องสิบ่ให้สมองพี่สิพาไปเที่ยวให้น้องคนเดียวพาเที่ยวใส่กะได้ให้ใจอายกะเป็นแน่นอนละนั่นละนาหนวลนะละนาหนานวลนะพี่ขอสัญญาฮักจริงแค่สิ
ถ้าใครสนจิตสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามที่ร้าน Hippo Audio ได้นะครับถ้าใครเข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับสนจิตสนใจก็มาดูที่ร้านฮิปโปได้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครเข้ามาชมแล้วกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมครับ